โชคใหญ่สุผู้สุคนเด้อทั้งผู้
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ
เบิ่งอยู่ทางไกลนะคะ มื้อนี้เสียชวนกา นำปัจจุปัจจัยนะคะมารวมบุญนำสร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆนะคะ
ตามแนวทางของ
พร้อมทั้งทีมงานแม่สมพรนะคะ
แม่หอมหวนนะครับเนาะ วันนี้แม่หอมหวนจะแจกลอตเตอรี่นะครับจะแจกรางวัลที่ 1นะครับพ่อแม่พี่น้อง
FC ทั่วโลกเนาะค่ะที่ผ่านทาง แม่ครู่พร้อมทั้งนัชชาพาโชค
ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
นะคะ นัชชาพาโชคแล้วก็เพิ่ง
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
ยินละรวยแตงโมพารวย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
เสียเอกพารวยนะคะ
บัดนี้คือผู้ประกาศได้มาเด้อ กราบสวัสดีท่านผอและท่านประธานของห้องนะครับเนาะ มื้อนี้กับผมเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนนะครับเนาะเป็นหารห้องนักที่เกเรที่สุดนะครับเนาะ มื้อนี้ละ คุณครูอยู่ไหนครับคุณครูโอ้ อันนี้ผู้ซอยนะครับเนาะสำหรับทีมงาน ป้าเด็กเรียนห้องตะปู18 19อยู่เนาะ แต่เกินนั่นคือสิพ่อแม่นหรอก ประกาศได้ไหมเด้อ ครับซื้อ เด็กหญิงหนูชื่ออะไรคะ เด็กหญิงขาเฮี้ยนนะฮะทำไมขาเธอสวยกว่าเฮี้ยนฮะ รับออเดอร์ปลาทู นะฮะ เราจะไปได้ค่ะ เด็กหญิงขาเฮี้ยนสวดๆค่ะ เอาไปตามเบอร์ใช่ไหมท่านประธานเอาตามเบอร์เลยเนาะ เอาตามเบอร์ เด็กหญิง ธนาคารไม่ใช่นะฮะ ธนาเงินนะฮะ อยู่ไหนฮะ เอาประตูไปปลดนะคะ รายต่อไปนะทำแถวตรง อย่าออยอย่าออยอย่าออยเอาลง
ตอนนี้ก็เป็นการแจกลอตเตอรี่นะครับแม่แจกลอตเตอรี่นะครับผม
หัวหน้านักเรียนเห็นเนี่ย ตาไฟหัว คิดในด้วยคิดในข้างนอกด้วย
ครับองค์ปู่ เฮากำลังจะมาประทานโชคประทานพร
คิดข้างนอกด้วยนะฮะก็คิดในท่านปู่
ให้ FC นะครับเนาะ
เอาถอดรองเท้าถอดรองเท้า
แม่มันบังกล้องครับ
ถุงเท้า
ครับปูตาจะลงครับ
สวัสดีวันเกิดครับแม่ จ้ะ
ครับปู่ตาก็ได้ลงมาประทานโชคแล้วครับผม รอลุ้นไปนำกันครับว่าปู่เฮาจะโปรดปลายตัวใด กดไลค์กดแชร์มาครับ
ปู่ตาลงแล้วนะครับผม
นั่น เกือบคอยเด้อเกือบคู่ละ500ผู้เด้อ เนี่ยนะ
ย่าเข้าไป
แล้วคนก็ห้อน
แม่บังกล้องครับบังกล้อง
อายุกันวันหน่อยยิ้มกันวันหน่อยนางรำ
ออกห่างๆปูนะครับเด้อคุณแม่ออกห่างๆปูนะ โปรดสังเกตมือใหม่ปูนะครับเด้อเบิ่งมือเบิ่ง ปูเฮาครับติดตามช็อตเด็ดครับมื้อนี้ปูดีใจหลายครับผม
เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย ยกเข้าไปยกเข้าไป
ฮะ เก้า อ้าวเก้ามาแล้วครับเก้านะครับเด้อพี่น้องเบิ้ง9 กับ 5ครับผม 95
อย่างมากหอกมาลูกมาอ้าว
มาหาปูแต่ทางไกลอยู่ปู
ดีแล้วลูกดีแล้วแบบว่าทักพระบูชา
แต่เทกวันมันมาคำนี้ปวดปู
หอปู่คือปะข้าวมาร่วมทางมาลูกมา
ครับอัน
ครับ
คุณมาบอกอท้าว่าทางขามือเขาให้กับตัวเอง น่ารักน่ารัก ได้มาหาพ่อแล้วข้าทำหูทำบ้านกระดาษมาลูกมา
ครับ
มาแต่ข้างกันขั้นบ่ให้กับบ่ได้แต่395
ครับ
395
395 เนาะ
395
395
ลูกเด้อ พอให้คือถุงนั่นแหละ395เด้อ
ครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่น 9ชุดทำถุงมาถวาย395
เป็นบุญเนาะ
300
395ฟังดีๆนะครับพี่น้อง
บ่ถวาย
น่ารักลูกมาลูกมา
แล้วเดี๋ยวเรื่องบูชาค่อยว่ากันคือถวายนี่ก่อนค่ะตั้งก่อนเดี๋ยวเพิ่น
395 นะลูกนะ
ครับ
เฮ็ดคลิปก่อนเนาะเฝ้าเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเลย
ให้ได้คือทุกส่วนมาให้
ครับ
เฝ้าถวายเฝ้าแล้ว
มือโขกมือหลับมือโขกมือหวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
เฝ้าถวายเฝ้าแล้วค่ะ
สาธุสาธุ
ได้เดินทางมาหาพ่อโอ้ดีใจ
ค่ะ ก่อน
สาธุ
ว่ะ มือนี่ดีใจว่าลูกหลานได้มากกว่าข้าระหว่างถึงสถานที่แห่งหนึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับผม
หาใครได้ทุกผู้ทุกคนรำนำด้วยแล้วลูกเด้อ
ครับผมสาธุ
จะเริ่มจะเริ่มไผถือมาบูชาไปอย่างอ่ะก็คือเอาเลี้ยงหามาลูกมา
สาธุ
เอาเฝ้าเอาเฝ้าเอา
เอากี่องค์ลูกเอากี่องค์กี่คน
รวมกันก่อนนะคะ
มาร่วมกันเลยมันจะคน
รวมกัน หกคน
8 9 10 บ่
ประมาณ 6 เนาะ
ให้ลดเรามา4 คน
เอา 10องค์
10บ่ 10 เหรียญครับ
ทุกเรียนค่ะ
10 เหรียญนะ
2 3 รางวัลให้ทุกๆคน บ้าจังไง
เป็นราชการ
ลูกขอถวายลูกไม้ไปให้พ่อ
เอา จะเริ่มว่าอีนั่งจอยเด้อ ให้ห้างมือหรือแบบแคล้วคลาดพระเจ้าอันตราย ให้เป็นตัวแทน เนาะนำบุญทางพุทธศาสนาให้พากันเทศกันถามแล้วลูกเด้อให้เจริญหุ่งเฮี้ยงยังเหลี่ยมอันใดปิดหูปิดตาก็เปิดให้หูจักมัดเลยเนาะ ให้รู้จักอีกให้รู้จักชอบถ้าบ่หูจักอีกถ้าบ่หูจักอันใดมันถูกนะลูกเนาะบาดนี้เอาจะเริ่มแล้วลูกเด้อเอาพ่อรับให้แล้ว พ่อรับให้แล้วหรือมาจะหวานเนาะ
ครับ
อย่าชิมก่อนนะยังไม่กินนะเนี่ยอันนี้แค่ชิมนะ
ค่าน้ำมัน19 3,500 64
คือหวานผลหวานก้อนน้ำมะพร้าวอีหยังมาแล้วคือเก่าหวานมันหวานค่ะหวาน
แซ่บแซ่บติปู
แค่ด่าบอกใครเชียว แค่ปะ เอาขึ้นมาลูกขึ้นมาใคร
ครับ
ค่ะ
เอามาทางไหนทางไหน
FC จากเพชรบูรณ์ครับปู
โอ้เอคือมาแต่ทางไกล
ครับ
ปาดคือเขาปาดคือเขาปาดคือท้ายบักหลามาหาพ่อ มามือมาแต่ไกลไก่พอ เอาของมาฝากพ่อนั่งมาลูก
ครับมะขามหวานครับ
โอ้มะขามหวานเดี๋ยวพ่อถือบายเขากินเลย อีนั่งก่อน
จ้าปู
บอกแค่จานมาพอแล้ว
จ้า
พ่อถือเอาเขาห้องหอนบายเขาจำกินมันคือแค่ผัก เนาะ บักขามหวานมาถึงนะ แค่แล้วลูกเด้อเอาพอถือไหวพ่อหันแล้วลูกเด้อ ด้วยบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่ปุ่นคุ้มเจ้าชื่อเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องไม่บุญเป็นห่วงค่ะ คือลูกหลานมือหนึ่งแล้วลูกเนาะมารวมบุญรวมกุศลให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มานให้อายุวันนะ
สรุปก็เป็นแนวทางของแม่หอมหวนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านครับผม